ก่อนอื่นไหนลองเรียกพี่ว่าพ่อสิซ้อมก่อน
พ่อ
<laughs> มันต้องแบบนี้แหละ ถ้าหากว่าคุณกำลังมองหาเว็บสุ่มเพชร Freefire เนี่ยต้องเว็บนี้เลยนะครับ 24 Store นะครับผมทุกคน ก่อนอื่นเลยนะฮะเราต้องเข้าสู่ระบบกันก่อนเลยครับเพียงแค่ล็อกอินเข้าสู่ระบบผ่าน Facebook เท่านั้นนะครับผม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปเติมเงินให้เรียบร้อยนะฮะพอเราเติมเงินเรียบร้อยแล้วนะครับให้กลับไปที่หน้าแรกนะทุกคนเราเลือกตรงนี้ฮะสุ่มเพชร Freefire เริ่มต้นเพียง10เครดิตก่อนจะสุ่มเนี่ยพี่ไข่ตุ๋นมีเพชรอยู่55เพชรนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าครั้งที่1จัดไป จะอยู่ที่เท่าไหร่ โอเคมาถึงก็โชคดีเลยนะครับพี่ไข่ตุ๋นได้มา 1,000 เพชรนะเพื่อนๆเอาละเดี๋ยวเราไปครั้งที่2กันต่อเลยดีกว่าครับผม ถ้าขอสัก10,000เพชรจะได้ไหมเนี่ย พี่ไข่ตุ๋นได้มา 1,800 เพชรทุกคนเอาละเดี๋ยวเราไปต่อครั้งนี้เนี่ยขอเฮงๆเถอะนะเฮ้ยทุกคน 3,697 เพชรโอ้โหโชคดีเกิน เดี๋ยวไปกันต่อครับผม 3,000 เพชรจงมา68 เพชร <laughs> โอเคไม่เป็นไรไปต่อ โอ้โหไม่ได้นะครับ ครั้งนี้จะได้ไหมเนี่ยโอ้โหไม่ได้นะครับผมนะไปกันต่อที่ครั้งที่7นะฮะทุกคน ครั้งที่7ก็ไม่ได้อีกแล้วนะครับมาครั้งที่8กันต่อ เกลืออีกแล้วนะครับไปครั้งที่9ครับผม ไม่ได้อีกตามเคยครั้งที่10ครั้งสุดท้ายครับ โอ้โหไม่ได้อีกแล้วอ่ะทุกคน ไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยเนี่ยพี่ไข่ตุ๋นก็ได้เพชรเพิ่มขึ้นมาเป็น 6,674 เพชรนะครับผมพี่ไข่ตุ๋นจะทิ้งลิงก์ของเว็บเอาไว้ด้านล่างอย่าลืมไปเล่นกันนะฮะสวัสดีฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของพี่ไข่ตุ๋นนะครับนี่พี่ไข่ตุ๋นก็อยู่กับน้อง FC นะชื่อแพลวกับฮาน่า
ครับ
<laughs> โอเคแต่วันนี้เนี่ยพี่ไข่ตุ๋นจะพาน้องๆไปแกล้งพี่จอยกันไปปะ
จะทำลายพี่สาวหนูสิ
เอา <laughs> เอ้ยมันก็ต้องมีบ้างอะไรบ้างแหละ คือ
เห็นในคลิปเก่งกันทุกคลิปเลย
โอ้โหมันแกล้งกันจนแบบธรรมดาแล้วอะพี่จะให้แพลวกับฮาน่าเนี่ยเป็นลูกพี่โอเคไหม
ใช่
คือแกล้งเป็นลูกพี่ได้ปะล่ะ
แล้วคือต้องให้หนูเรียกว่าพ่อเหรอ
ใช่แล้วเราสองคนน่ะต้องเรียกพี่ว่าพ่อ ไหนก่อนอื่นไหนลองเรียกพี่ว่าพ่อสิซ้อมก่อน
พ่อ
<laughs> มันต้องแบบนี้แหละ
Okay.
ค่อยเนียนหน่อยนะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวพี่ไข่ตุ๋นเชิญพี่จอยแป๊บนึงนะ เรียกพี่ว่าพ่อนะโอเคปะ
โอเคค่ะ
โอเคโอเคแป๊บนึงเชิญละ แล้วเราก็รอต่อไปนะฮะจังหวะนี้ มาแล้วมาแล้ว ฮัลโหลน้องจอย
คะ
<laughs> เล่นกัน
ได้
โอเคไปเนี่ยเขาพาลูกมาเล่นด้วย มา
ฮะ
งงอะไรก็ลูกไง ลูกพี่เนี่ย มากระโดดเลย ไปเลยฮะจังหวะนี้
พ่อพาโดดไหนอะ
ก็นี่เลยนี่ลงไฟฟ้าเลย
ฮะ
ตามพ่อมาเชื่อพ่อปลอดภัยแน่นอน
เดี๋ยว
เดี๋ยวอะไรอ่ะน้องจอย
อะไรเนี่ยลูกใครเนี่ย
ก็ลูกเขาไง มี2คนเลย
เออ
ใช่ ชื่อว่าแพรว อีกคนนึงก็ชื่อฮาน่า ลูกไหนลองทักทายแม่หน่อยเร็ว
อ้าว
เนี่ย
อ้าวเดี๋ยว
สวัสดีค่ะแม่
อุ๊ยสวัสดีค่ะ
น่ารักนะฮะ
มีตัวนะ
เป็นไงลูกเขาน่ารักเปล่า
เออเหรอ
น่ารักด้วยนะ
อืม
ไม่ตกใจเหรอ
ตกใจเนี่ยอึ้งค่ะเนี่ยอึ้ง
พ่อเอา MP0 ไหม
โอ้พ่อไม่เล่น ลูกเล่นเลย ลูกเล่นเลย
มีตัวไหม
พ่อเล่นอะไรก็ได้อยู่แล้ว
หนึ่งสองกระบอกอะ
2กระบอกแล้วเหรอ
เดี๋ยว
เอ้ย อะไรคะ
ไปโดนไปเอาเด็กน้องน้องที่ไหนมาเนี่ย
ไม่ใช่น้อง อันเนี้ยเป็นลูก ลูกพี่จริงๆ มีลูก2คนแล้วเนี่ย
เออ ขนาดนั้นเลย
ใช่ ไม่เชื่อเหรอฮะ
อืม
เอ้ย ลูกยิงใครเนี่ย
อืม
ลูกไม่นะ พ่อมาแล้ว เอ้า <laughs> มันตายซะแล้ว ลูกยิงเขาซะร่วงเลย โอ้
มีตัว
มันต้องแบบนี้ แบบนี้แหละลูกพ่อ
ลูกใครเนี่ย
<laughs> ลูกเขาไง
เออ
ลูกพ่อตุดกับลูกแม่จอยค่ะ
นี่ ต้องแบบนี้ <laughs> โถ่เอ๋ย
เจอ
ยัดเยียดเลยเนี่ย
เจอ ยังไงเนี่ยโอ้ยมีตอนไหนเนี่ย
โอ้
เดี๋ยว
ก็ไข่เอาไว้ไง <laughs> นี่คนนะ เอ้ยลูก โอ้ลูกฆ่าคน
ไหว
<laughs> ลูกฆ่าคนทำไมอ่ะ
<laughs>
<laughs> โอ้เก่งมากเลยลูก สุดยอด เฮ้ย มันขับรถมาแล้วลูก ลูก เฮ้ย มาแล้วลูก
ไหนอะ
ปึ๊บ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 
ลูกจะตายแล้วช่วยลูกด้วย
พ่อก็จะตายเหมือนกัน <laughs> ลูกมันมาอีกแล้วลูก
ไหน
อ้าว โอ้หมดเลยลูก
<laughs>
ลูก พ่อจะตายอ่ะเมื่อกี้ทำไมลูกไม่ปกป้องพ่อเลยอ่ะ
อ๋อพ่อสุภาพบุรุษมากพ่อ
ผิดแล้วนะ ผิดแล้วเหรอ
ฮะ มัน
หนูผิดแล้วเหรอ
โอ้หนูไม่ผิดหรอก
อ้าว
หนูไม่ผิดหรอก พ่อขอโทษ
พ่อทำไมพ่อว่าลูกแบบเนี้ยคะฮะ
พ่อขอโทษ <laughs>
พ่อนิสัยไม่ดีพ่อว่าลูก
เมื่อกี้พ่อเกือบตายเลย เห็นไหม
เก็บเสียงค่ะ
ไม่เห็น
อ้าว โอ้ลูกไม่ดูพ่อเลย <laughs> ลูกรักพ่อไหม
รักครับ
รักครับ รักก็ต้องปกป้องพ่อ เข้าใจไหม
อืมคือแบบพ่อเอาเปรียบลูกมากเลยนะคะเนี่ย
<laughs> แม่ด้วยแม่ก็ต้องปกป้องพ่อเข้าใจไหม
โอ้โห
โหสุภาพบุรุษมากเลยค่ะ
<laughs> ใช่มีพ่อแบบนี้ดีใจมากเลย
อืม
ใจมาก
ลูกดีใจไหมโอ้ยลูกแบบ ลูกพูดเหมือนแบบ <laughs>
ลูกประชดเหรอลูกทำไมลูกประชด
แบบภูมิใจ
น้องแพลว
ไม่รู้
ไปนี่
น้องแพลวเออน้องแพลวพูดบ้างเร็วเดี๋ยวแม่เขาเสียใจนะไม่พูดกับแม่นี่แม่อยู่นี่เร็ว มาหาแม่หน่อยเร็วทุกคนมานี่มานี่มานี่
ไหนแม่อยู่ไหนอ่ะ
มานี่เร็ว นี่แม่นั่งอยู่ตรงถังขยะเนี่ยไม่รู้ <laughs> แม่มาอยู่ตรงถังขยะทำไมอ่ะ
แม่คุย
แม่
แม่คุยขยะให้ลูกกินอยู่
เดี๋ยวแม่ไม่ได้
ลูก ลูกรักแม่ไหมลูกรักแม่ไหม ไหนลูกบอกรักแม่หน่อยสิ
เดี๋ยว
นี่ ลูกให้หัวใจด้วย
อืม
รักแม่นะคะ
รักแม่คะ
โอ้ น่ารัก
กลางเดินลูกรู้จักไหมคำว่ากลางเดินคืออะไร
ลูกรู้จักไหมคะกลางเด่นคืออะไร
กา ที่พบมา
บ่ฮู้จัก
มารู้จักเอ้าเป็นคนอีสานนี่ว่า
อ๋อบ่ฮู้จัก <laughs>
คนไทย
เอาเดี๋ยว
แค่พูดได้
อ๋อ
คือพ่อมีลูกแต่ไม่รู้ว่าลูกเป็นคนภาคไหน
แต่นี่พ่อ
เป็นคนจังหวัดอะไรพ่อรู้ไหมเนี่ย
ลูก
โอ้พ่อใช่พ่อจริงๆไหมเนี่ย
พอจริงๆว่าแต
เอาลูก่
ลูกเป็นคนจังหวัดอะไรอะ
เอ้า
เดี๋ยว
จะเป็นคนสระบุรี
อ๋อลูกเป็นคนสระบุรีเหรอพ่อเป็นคนขอนแก่นนะ
ใช่เหรอ
เดี๋ยว แล้วอีกคนนะลูก
ก็ลูกก็อยู่จังหวัดเดียวกันเอ้าอีหยังวะ
หยุดยา
อ้าวเหรอ อ้าว
เอ้า
เดี๋ยวนะ
ทำไมลูกเราอยู่คนละจังหวัดล่ะ
ไม่เราเกิดที่
โอ้
เราหนูเกิดที่สระบุรีแต่ย้ายโรงเรียนมาเรียนโรงเรียนเดียวกัน
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
ที่ไหน
สละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สละอยุธยาไง
พ่ออะ พ่ออะ พ่อเป็นคนขอนแก่นแม่เป็นคนอุดร <laughs> มีลูก ลูกใครวะเนี่ย
ลูกอีกคนอยู่สระบุรีอีกคนอยู่อยุธยานะ ว่าแต่
ลูกใครวะเนี่ย
ลูกใครอ่ะเอ้ยน้องลูกใครเนี่ยไปเลยไม่ต้องมายุ่งกับพี่ไปเลย
โอเคหนูไปก็ได้ไปละ
เอาพี่ล้อเล่นโอ้
เอาเอาลูกงอน
โอ้พ่อล้อเล่นพ่อล้อเล่นกลับมากันกลับมากัน
ลูกงอน
กลับมาก่อนกลับมาก่อนเออ โอเคเป็นลูกพ่อแหละดีแล้วนะ เมื่อกี้เห็นไหมพ่อโชว์ปกป้องลูกยิงหมดเลยเมื่อกี้เห็นปะ
ตกลง
ไม่รู้หนูรักพ่อหรือพ่อรักหนูไม่รู้
แม่ว่าพ่อรักหนูมากกว่า
ลาดกันไปมาเนี่ย
อ่ะตัวสุดท้ายเนี่ยใครฆ่าได้นะ พ่อจะให้ อะไรดีอะ
ให้ขนมห่อหนึ่ง
โอเคได้เดี๋ยวให้ฮอนเม็ดหนึ่งไป
เออตอนนี้มีเรามาใส่อ่ะ
พ่อจะให้ลูกอมเม็ดหนึ่งโอเคนะ
โอ้ อุ้ย
เฮ้ยมีคนเหรอ
ไม่ค่ะ มีไอซ์ซาวอ
อ้าว เนี่ย
นั่นไง
เย้พ่อได้ลูกอมเม็ดหนึ่ง
เอ้า
ให้ลูกยิง
พูดเองได้เอง พูดเองได้เองเฉย
งง เอ้า
พ่อเก่งไหม
อย่าง
พูดเองได้เอง
<laughs> เป็นไงลูกๆเล่นกับแม่สนุกไหม
สนุก
สนุกเออพ่อก็สนุกเหมือนกันเนี่ยได้แกล้งแม่
เดี๋ยว
<laughs> เขาพาน้องมาแกล้งเฉยๆเออ
อ้าว เรา นึกว่าลูกพี่ตุ่นจริงๆนะเนี่ย
ถ้ามีลูกจริงๆจะว่าไงฮะ
โอ้ ก็ว่าลูก
ก็ว่าลูกเอ้ยก็ จริงๆก็เนี่ยสองคนนี้ก็เป็นลูกจริงๆนั่นแหละไปละบ๊ายบายบ๊ายบุย
อ้าวอ้าว
บ๊ายบาย
อ้าว
บ๊ายบายไปละ
เอา
อะไร ยังไง
เอ้า
เอา